สวัสดีครับนักเลงหวยทุกท่านครับเป็นไงครับ เตรียมปากกาสมุดดินสอ กันไว้หรือยังครับก็มีสูตร มาเพิ่มมาอัปเดตครับงวดที่แล้วก็ โพสต์ให้ดูแล้ว งวดที่แล้ว เด่น3กับ7ครับเลขเด่นบนล่างเนี่ย เป็นเลขเคลียร์ ที่มันก็แม่นเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ วิธีทำมีให้ดูแล้วครับ ดูวิธีทำแล้วก็ทำเองได้ครับ นี่มาเตือนให้แบบนี้ครับ หวยยังไม่ออก หวยออกแล้วก็เป็นดังนี้ครับ ออก068ก็ล่างออก36นะครับ เนี่ย ข้างล่างนี้ออก068ล่าง36ก็เราเน้นเด่นบนล่างนะเป็นเลขเคลียร์เล่นๆนะขำๆมันๆเพลินๆว่างๆมาคิดเล่นๆนะครับว่าที่กูเล่นไปบนล่างนี่ มันมีเข้าเขามองบ่เด่นบนล่างเนี่ย ก็ว่าเด่น3กับ7เด่นบนล่างก็ออกข้างล่าง36ครับก็จะได้ออก36นะ เนี่ย เป็นสูตรทำนายไว้ตั้งแต่วันที่30ธันวานะครับดูวันที่ดีนะที่อาจารย์โพสต์อยู่ ไม่เชื่อไปดูในคลิปก็ได้นะครับ นี่งวดใหม่ครับเด่น8กับ2เข้า เขาบ้างหรือเปล่าเนาะ งวดที่แล้วเด่น3กับ7เห็นไหมครับนี่เดินมาหลายงวดสถิติอยู่ตรงนี้นะ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะ ท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะ ไม่เคยเห็นนะ ส่วนนี้เวลาเด่น3กับ7นะครับ ออก36วันนี้8กับ2มันมาได้ทั้งบนและล่างหรือมาแค่ล่าง หรือมาแค่บนนะ มาได้หมดนะครับบนหรือล่าง นะครับ บางทีก็แถมหลักร้อยแต่เน้นๆก็10หน่วยนะครับวิธีทำก็อยู่ในนี้แล้วนะ แถมสูตรให้เหมือนเดิม อยู่ที่เดิมแหละครับ นะอย่างงวดที่แล้วนี่ก็ ไม่ใช่งวดที่ย้อนมานะก็นี่ เด่น6กับ6กับอะไรนะ6กับ0เนาะ6 8 6 1เด่น1กับ5ออก5 1 7นี่ไงมา นี่อันนี้มาล่างนี่0กับ4 6 7 0นะดูไม่เป็นจะงงใช่ไหม เด่น2กับ6มา6บน6ล่างเลยนะครับ เด่น8กับ2 มาล่างออก2 3นะดาวอัพนี่ เด่น7กับ1มา7บน7ล่าง up and down นะ เด่น5กับ9มา5บน9ล่างนะ เด่น8กับ2มา8ล่างเด่น2กับ6มา2บนนะ เด่น9กับ3มา3บนมา9ล่าง เห็นไหมครับ เด่น2กับ6มา6บน เด่น5กับ9มา5บนนะนี่ดูสิเด่น9กับ3มา3ล่าง3บนเลยเนาะ นี่มาแล้วเด่น3กับ7มา3ล่างนะ งวดที่17มกราคม2565นี่เด่น8กับ2เข้าเขาไหมครับชอบตัวไหน ลองคอมเมนต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ลองคอมเมนต์ให้เพื่อนๆดู ให้อาจารย์ดูด้วยเพราะอาจารย์ไม่รู้เรื่องหวยตัวอะไรหรอกเนาะ มีสูตรก็มาแบ่งปันกันช่วยกัน วินิจฉัยนะครับ นี่นะไทยลอตเตอรี่วิธีหาเลขเด่นด้วยตัวเองนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่ ในส่วนนี้เด่นบนเด่นล่างครับ <coughs> สำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับไม่ต้องกลัว จะเสียเงินนะครับฟรีก็ดูได้ครับจะเสียเงินก็มีให้เสียครับช่วยๆกันไปครับ คือแบบเป็นการสนับสนุน YouTube ด้วยนะครับเพราะว่า เข้าทาง YouTube นะครับก็แบ่งให้อาจารย์บ้าง โอเคครับบางคนพูดเรื่องเงินเป็นเรื่องบาดใจ ฟังไม่ค่อยได้เลยไม่เป็นไรครับดูสูตรฟรีไปครับมีเยอะเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์ให้เรื่อยๆครับ เก็บสูตรไว้เยอะๆเป็นกำไรชีวิตกำไรในการ เล่นหวยต่อสู้กับเจ้ามือนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าขี้เกียจถ้ารักจะเป็นนักคำนวณนักวิจัยตัวเลขนะครับ นักคำนวณนักวิเคราะห์ตัวเลขก็ต้องมีข้อมูลเยอะๆครับ มีข้อมูลเยอะๆมันจะเป็นต่อนะครับ วิเคราะห์ให้ดี เดี๋ยวอาจารย์จะอัปเดตสูตรที่เข้าเรื่อยๆครับแล้วก็อาจจะมีสูตรใหม่มาให้บ้าง อยู่เรื่อยๆครับผม เนี่ยอยากได้สูตรแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอให้คอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อนให้กำลังใจผู้จัดทำ และที่สำคัญ ยิ่งกว่าก็คือกดติดตามไว้เลยครับกดที่กระดิ่งนะครับ กดที่กระดิ่งแล้วก็กดติดตามแล้วกดแชร์ กดไลค์ด้วยก็ได้ครับไอ้ครบกระบวนความไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็แชร์ออกไปด้วยนะครับ แชร์ไปเยอะๆมันก็มีประโยชน์นะสำหรับนักแทงหวยนี่ เนี่ยมันเป็นเคลียร์ ที่ได้ผลนะ บางสูตรก็หลุดก็เรื่องธรรมดาครับถ้าถูกทุกงวดนี่มันไม่ใช่แล้วครับ ถูกทุกงวด ถูกหลายงวดติดก็ใช่แต่จะถูกตลอดไปทั้งปีทั้งอะไรมันไม่มีหรอกครับ มีผิดมีถูก โอเคนะครับ มันยังมีอีกสูตรหนึ่งครับที่อาจารย์ทำไว้ให้ ว่าจะโพสต์เมื่อวานเนี่ย แต่พอดีมีงานเข้ามาได้โพสต์แค่2สูตรอีกสูตรหนึ่งหลุดนะ อีกสูตรหนึ่ง คือสูตรเนี้ยเข้า แล้วมีอีกสูตรที่เข้านะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปดูก่อนถ้าใครอยากดูนี่ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนั่นนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะ ยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูก็ได้นะครับ ต้องคอมเมนต์มาดูครับ ถ้าไม่คอมเมนต์แสดงว่าไม่ได้สนใจที่จะ เอาจะรู้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมีสูตรที่เข้าแล้วมีแต้มมี100หน่วย110อะไรเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเดินไหม ถ้าเดินก็จะอัปเดตให้ดูครับ มีข้อชี้แนะที่จะบอกนะครับว่า สูตรนะที่อาจารย์โพสต์นะให้ดูให้ละเอียดครับ อย่าทีโพยทีพายอย่าอะไรทั้งนั้น การเป็นผู้นิ่งเงียบดูอย่างเดียวมันจะได้กำไรนะ ส่วนอาจารย์นี่ก็หาให้ท่าน เผื่อว่า มันจะบีบให้แคบลงไม่ได้กว้างขึ้นหรอกนะ จะทำให้มันแคบลงให้ได้น้อยตัว ประหยัดเงินในการแทงนะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง อาศัย วิธีการใครเทคนิคใครเทคนิคมันก็เนาะ บอกกันไม่ได้ครับแม้แต่เช่ามือก็ยังมีเทคนิคเลยครับ วันนี้กูจะอั้นตัวไหนกูจะไปดูแม่น้ำสอง ไปดูไอ้เจ๊ไอ้ฟองข้าวโพดฟองเต้าหู้หรืออะไรก็ไม่รู้ไปดูพญานาค ที่วัดโน่นวัดนี่ ไปดู ผีจ้างหนังมาอะอะไรแต่แนวใครแนวมันนะครับมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ ที่มันเป็นตัวเลขนะครับเพราะว่าเลขมี10ตัวเวลาเขาหมุนมานี่ก็ มันก็ต้องตรงเลยนะครับว่าเลขจะออกที่ใครนะครับ ของอาจารย์นี่ก็มีสูตรคำนวณบางทีก็ผิดบางทีก็ถูกนะ ไม่ใช่จะถูกทุกงวดหรอกครับ นะ เราก็คุยกันไปแบ่งสูตรกันไปท่านก็มองสูตร มองอะไรไปว่าคิดยังไงนะวางยังไงไม่เข้าใจเดี๋ยวคอมเมนต์ถาม ก็ว่ากันไปครับ ไหนๆเราก็กอดคอกันคิดหวย จนถึง ปีใหม่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็ไปดูสูตรอื่นต่อครับ ว่าพอจะมี เชื้อมีอะไรมา ทดลองว่ามันจะสว่างกว่าหรือจะมืดลงครับ โอเคครับเดี๋ยวพบกับวิดีโอต่อไปนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับแชร์ด้วยนะครับ